สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับบทแห่งกุหลาบน้ำนะคุณ ก็ตอนนี้จะจะเป็นอันนี้ <laughs> กิจกรรมมันเข้าพอดีขออภัยค่ะ ก็จะเป็น การสูญเสียและการสืบทอดนะคะสำหรับ part นี้ บทแห่งกุหลาบป่านี่นะ ขออภัยครับ ก็ part นี้ก็คือเราไปเจอกับโคเทอร์ โคเทอร์ก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ในองค์กรกุหลาบหนามนะคะ แล้วก็แต่ว่าตอนที่ระหว่างที่เกิดเรื่องในตอนที่เราไป quest เทพเจ้าอันเนี้ย ก็เขาไปอยู่ในป้อมปราการเมโรพีเด แต่เขายังไม่ได้บอกนะว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึง เอ๊ะ หรือบอกแล้ว บอกแล้วสิคุณเหมือนกับว่าเขาเขาโดนเรื่องของทางคุณมาเชลนะคะ ก็มาเชลเป็นคนที่ทำให้เกิดคดีน้ำเอ่อเกี่ยวไม่ใช่เกิดคดีคือเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับการที่เอาน้ำทะเลบรรพกาลเข้ามาแพร่กระจายภายในเมืองฟองเตนเนาะคุณ ทีนี้โคเตอร์ก็คือเหมือนไปยุ่มย่ามตามคำสั่งของคุณคารัตแล้วก็อ่าน่าจะเมรัตด้วยเนาะก็คือไปช่วยช่วยกันเพื่อที่จะตามหาความจริงแต่ทีนี้ก็เลยเกิดทำให้คุณเขาอ่ะต้องต้องแบบว่าเหมือนโดนใส่ร้ายอะไรประมาณนี้ไปอยู่ที่ป้อมปราการเมโรพีเดเดี๋ยวอาจจะมีเฉลยเพิ่มเติมนะคะ แต่ตอนนี้เราออกจากเมืองพอยซงเนาะจาก part ล่าสุด แล้วก็มาที่เมืองฟองเตนเพื่อที่จะมาเอ่อมารับเสื้อให้น้องอเดเล่นะคะ น้องอเดเล่เป็นเด็กที่อยู่ใน quest เหมือนกันเนาะคุณ คนนี้ก็คือคุณลูวีนเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหม อันนี้ก็มารับเสื้อ
来たよ。
ลูดิวิน
どう？
ก็ลูดิวินจริงด้วยคุณ
繁盛してる？
ฉันมาแล้วช่วงนี้ธุรกิจเป็นไงบ้างคะ
スピナディロースラのお嬢様が来てくれなくちゃ、
โอ้ถ้าไม่ได้คุณหนูขององค์กรกุหลาบน้ำมาอุดหนุนเนี่ยร้านเล็กๆของฉันก็คงจะปิดตัวลงเร็วๆนี้เนี่ยแหละนะอา
このしょぼいお店はすぐおしまいですよ。
お前はコネも手段もたっぷり持ってるだろうが。
ฮ่าใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเธอน่ะมีเส้นสายกว้างขวางแถมมีฝีมือแพรวๆล้อเล่นแบบนี้ไม่มีใครเชื่อหรอกนะ
そんな冗談誰も信じないぞ。でもって、この人はもうボスだぜ。
แต่ตอนนี้นะคุณหนูเขาเป็นประธานขององค์กรแล้วนะ
あら、失礼しました。
อ่าขออภัยจริงๆ
つい癖で。
เฮ้อ ก็ฉันติดปากแล้วนี่นะพวกคุณมารับเสื้อผ้าใช่ไหมคะ
今日は完成品を取りにいらしたんですか？
そうなの。
ใช่แล้วครับ ใช่ก่อนหน้านี้นะมาทำธุระในนครว่าการฟองเตนก็ลืมไปซะสนิทเลยนะขอโทษด้วย
さっきもフォンテーヌ邸に来てたんだけど、忘れちゃってたから。
まあ、
นะ อ๋อ
こんな些細なこと
เรื่องเล็กน้อยแค่นี้เองให้ลูกน้องมาจัดการก็ได้นี่คุณ
部下に任せても全然問題ないでしょうに。
แต่คุณหนูกลับมาด้วยตัวเองเลย ต้องเรียกท่านประธานแล้วคุณลูดิวิน
お嬢様が直々に来てくださるなんて。
<laughs> แต่เขายังติดอยู่ด้วยความที่
ナビアはいつも大げさだからな。
ก็เอ๊แต่ลูดิวินน่าจะรู้จักกับคุณคารัตด้วยเช่นกันเนาะ นาเวียเนี่ยชอบทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เสมอแหละ
大げさなんかじゃないよ。
เอ๋ นี่ฉันไม่ได้ทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องใหญ่สักหน่อยไปม่อนนะการเดินเล่นนะก็เป็นเป้าหมายสำคัญระหว่างการเดินทางเหมือนกันนะ
気分転換だって旅の重要な目的なんだから。新しい旅ほど
ไม่มีอะไรจะเยียวยาได้มากไปกว่าการเริ่มต้นการเดินทางใหม่อีกแล้วล่ะ
癒されることはないでしょ？
ボスの言う通りだ。
ฮ่าฮ่าท่านประธานพูดถูก
少なくとも一人で落ち込むより
อย่างน้อยก็ดีกว่าอยู่คนเดียวนั่นแหละนะ
ずっといい。
เจโคเตอร์ เอาอีกแล้ว
少々お待ちくださいね。
งั้นพวกคุณรอเดี๋ยวนะ เดี๋ยวฉันจะไปหยิบมาให้ค่ะ
今すぐ取ってまいりますので。
เตรียมของไว้เรียบร้อยแล้วแหละ อะไรแบบนี้นะ เอ๊ชุดของเขาก็ดูดีมากเลยเนาะคุณ
そういえば、アデルはなんでスピナディロースラに入ろうと思ったんだ？
จริงสิ ทำไมอเดเล่ถึงอยากเข้าร่วมองค์กรกุหลาบหนามล่ะ
<laughs>
ฮิฮิ
具体的
คือตัวอเดเล่เองก็ไม่รู้เหตุผลที่แน่ชัดเหมือนกันแหละ คือเธอบอกว่าอ่าบอกแค่ว่าชอบฉันอย่างเดียวอะนะ
私のことが好きだから。あの一件の後、
อาจจะแบบ
だいぶ明るくなったんだよ。
เห็นอยากเป็นแบบนาเวียบ้างอะไรประมาณนั้นเนาะ
多分、
หลังจากเหตุการณ์นั้นเธอก็ดูมีความสุขขึ้นเยอะเลยล่ะคงเป็นเพราะว่าเธอรู้แล้วว่าพ่อของตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เธอผิดหวังไง
お父さんの期待を裏切るような人じゃなかったってことが、やっと分かったからかしら。あの子ね、
เธอบอกว่า
私のパパが怖かったから、
เธอน่ะกลัวพ่อของฉันมากหมายถึงกลัวคุณคารัสมากเพราะงั้นเลยคิดว่าคนในองค์กรกุหลาบหนามอ่ะเป็นคนน่ากลัวกันทั้งนั้นเลย
スピナディロースらはみんな怖い人ばかりなんだと思ってたって言ってた。でも、
แต่ตอนนี้บรรยากาศในองค์กรกุหลาบหนามน่ะไม่เหมือนเดิมแล้วนะรับรับขอโทษค่ะ
今のスピナディロースラの雰囲気は変わったでしょ？それで、やっと私と話す勇気が出て、
เธอกล้าที่จะคุยกับฉันและคิดว่าฉันสามารถเข้าใจเธอได้เมื่อสักครู่นี้มีคนหนึ่งอยู่ทางขวามือเนาะคุณก็น่าจะเป็นคนที่ตามเรามาตั้งแต่ตอนที่ออกจากเมืองพลอยซง
自分のことを分かってもらえるって思えるようになったみたい。
อืม พวกเธอเคยเจอเรื่องคล้ายๆกันด้วยนี่นะ
うん、そうかもね。
อ่าก็คงงั้นอย่าละมั้งนะ
私は真相を探る中で、
ตอนที่ตามหาความจริงนู่นคุณทางขวามือนะคะ
あの子を助けることになった。
มุมขวาของจอ ตอนที่ตามหาความจริง ฉันก็ช่วยเธอไว้เหมือนกัน
アデルも
เธอบอกว่า
他の人が手を差し伸べてくるのをただじっと待ってるんじゃなくて、
อยากจะช่วยเหลือคนอื่นๆเหมือนกับฉันไม่ใช่อยู่กับที่และรอให้คนอื่นยื่นมือมาช่วยเหลือเธอ
私みたいに自分から他の人を助けたいって言ってたよ。
อืม คงเพราะว่าเจอเรื่องแบบนั้นมาน้องก็เลยเริ่มแบบมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนาะคุณ
優秀なスピナディロースラのメンバーになれそうだな。
ฟังดูแล้วเธอน่าจะเป็นสมาชิกขององค์กรกุหลาบหนามที่ยอดเยี่ยมได้นะ
私もそう思
โอ้ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน
う。でも、まずはあの子が健康に成長できる環境を作らないとね。
แต่ก่อนอื่นก็ต้องสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้เธอเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งแล้วเมื่อเธอโตขึ้นเมื่อไหร่ก็ค่อยให้สิทธิ์เธอเลือก
選択は大きくなったあの子自身に託すことにする。
เลือก อืม เราไม่ได้คิดไปเองจริงๆด้วย อะเล เป็นอะไรไปหรอ มีคนเอ่อตะมีคนตามเรามา เอ๊ะ เอ๊ะ ตามงั้นเหรอ เออไปมอนมาแล้ว วากาตา
私も見てくるわ。
ฉันไปดูด้วยดีกว่าโคเทอร์
コルタ、衣装をお願い。
ฝากเอาชุดมาให้ทีนะ ได้ครับ
わ、わかった。
<laughs> เอ่อได้ครับ <laughs> แบบเราเลยคุณ ก็มีคนอยู่จริงๆด้วย พวกเขาไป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 วิ่งวิ่งเร็ว
この。
อย่าหนีนะ หยุดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้เลย คุณเราเก็บจับสักคนหนึ่งก่อน <laughs> เมื่อสักครู่นี้ใครเนี่ย โห เราวิ่งเร็วมากคุณ นี่แบบเร่งความเร็วของเราเป็นพิเศษหรือเปล่า ฮี่
面倒な奴らだな。
นี่มันวุ่นวายจริงๆ มาติเนตนะคะ
まともな喋り方ができるように、
อ้ายสงสัยถ้าไม่สั่งสอนกันสักหน่อยพวกเขาคงจะไม่พูดจาดีๆสินะ
ちょっとしつけてあげないといけないかしら。
野郎ども、
ทุกคนไม่ต้องอ้อมค้อมกันแล้วจัดการพวกเขาเลยตรงนั้นแหละจัดการ
回りくどいのはなしだ。やっちまえ。
เอา เดี๋ยวตรงนี้ เควส มัน โอ้ ให้เล่นนาเวียด้วยคุณ ให้เล่นนาเวีย ให้เล่นนาเวียเย้ย่า <laughs> อุ้ยแบบดูดูของเขาติของเขาแรงจริงคุณมา ว่าแต่อยากเอาขอขอ stack ก่อนให้เล่นนาเวียนิดเดียวเอง ขอขอ ulti หน่อยนาเวียฟื้นให้หน่อย เราอยากได้ ulti <laughs> ขอ ulti หน่อยนาเวีย มามาตุ้มตุ้มกันตรงนี้ นี่แน่ขอ ulti หนึ่งนี่
特注版よ。
แล้วก็ เอออยู่ไหนอะคุณ ขอ <laughs> อดเล่นเลยไม่ได้ตึมตึมตึม
おとなしく白状なさい。
บอกมาพวกนายเป็นใครอะทำไมต้องตามเรามาด้วยฮะ
あんたらは何者で、どうし、
เออ
黙たらごまかせると思ったら大間違いだぞ。
อย่าคิดนะว่าถ้าไม่พูดแล้วจะหนีไปได้อ่ะ นี่เรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะ อย่าคิดว่าจะหนีไปง่ายๆหน่อยเลยนะ มีพวกเราอยู่ทั้งข้างบนและข้างล่างนั่น อันนี้เริ่มบับแล้ว เฮ้ย <laughs> เอาโคเตอร์
ボス、どうだった？
ประธานเป็นไงบ้างครับ
怪我はないか？
พวกคุณไม่ได้บาดเจ็บใช่ไหม
この程度の敵が
ศัตรูไก่กาแค่นี้เอาชนะพวกเราได้ยังไงเล่า
私たちをどうこうできるはずないでしょ。
ดูหน่อยสิ
はい、
เอาล่ะอย่ามัวแต่โอเอเลยรีบบอกมาซะ
ぐずぐずしてないで早く白状なさい。
ถ้าเรื่องนี้ถึงกรมการปกครอง
出立艇が来ちゃったら
คงไม่มีทางให้เจรจาต่อรองได้แล้วนะ
相談の余地もなくなるんだからね。
俺たちは
พวกเรา
恨みを晴らすためにスピナディロースラを狙っていた。
มาแก้แค้นองค์กรกุหลาบหนามไง เอ้าเรื่องอะไรล่ะ
だが
พวกเราถูกจับได้ซะแล้วและยังเอาชนะพวกเธอไม่ได้อีก
バレた上に負けちまった以上、文句を言うつもりはない。
เรา เรายอมแพ้แล้วอ่ะ
恨みって、
แก้แค้น
まさかあんたたちは
เอ๊ะ
例の
หรือว่าพวกนายเป็นคนของโรเมิร์ฟ
ロムーフって人の手下なの？
โรเมิร์ฟงั้นเหรอ
なんだ、知ってんのかよ。
เธอรู้จักชื่อนี้งั้นเหรอ
だったら俺らの恨みの理由は分かってるはずだ。
งั้นเธอก็คงรู้แล้วสินะว่าพวกเราโกรธแค้นเรื่องอะไรอ่ะ เดี๋ยวใจเย็นๆก่อนไหมอ่ะ
そうだぜ。
ใช่
今のお前らに勝ち目なんじゃない。
ตอนนี้พวกนายนะไม่มีโอกาสชนะหรอกนะ ฮิ
酒を飲んだ後、
<laughs> พวกเราน่ะกำลังดื่มไวน์กันอยู่แล้วเห็นนาเวียอยู่บนถนน
偶然街でナビアを見かけたんだ。で、
และด้วยความโกรธพวกเราจึงหาโอกาสที่จะหาเรื่องพวกเธอน่ะ
ムカついたからちょっかいを出してやろうと思った。結局、
แต่สุดท้ายก็ถูกพวกเธอเจอเข้าซะก่อนไง
逆に捕まっちまったってこった。
โกหกนะ
え？
หอ ก็ ก็พวกนายตามเรามาจนถึงในเมืองอ่ะต้องมีแผนการอะไรแน่เลยอ่ะ
なかなか鋭いじゃねえか。
ฮะฉลาดนี่ แต่แล้วยังไงล่ะ
だがそれがどうした。
พวกเราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยและไม่สามารถทำอะไรพวกเธอด้วยนะ
俺らは何もしなかったし、そもそもできるほどの実力もなかった。
แค่เจตนาไม่ดีก็ไม่ควรแล้วไหมคุณ
ただあんたらのことが気に食わなくて血迷っただけさ。
พวกเราก็แค่โกรธเวลาเห็นพวกเธอก็ไม่สบอารมณ์เท่านั้น
聞いて。カーラスは死んだ。
ฟังนะ คารัสน่ะตายไปแล้ว
スピナディロースラとの間で過去に何があったとしても、
ไม่ว่าองค์กรกุหลาบหนามจะเคยทำอะไรมาก่อน ฉันก็ยังหวังว่า
これからのことは
จะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้
新しい始まりにしたいの。
อืม
私はスピナディロースラの現会長よ。
ฉันน่ะเป็นประธานขององค์กรกุหลาบหนามคนปัจจุบันถ้าหัวหน้าของพวกนายมีปัญหาอะไร
あんたたちのボスがもし何か文句があるって言うなら、
ฉันก็ยินดีจะคุยกับเขาโดยตรง
直接話をしに来てよ。
ไปคุยกันแฟร์ๆดีกว่าไหม เฮ้ย เป็นลูกผู้ชายหน่อยดี
今回の一件については
มาทำแบบนี้ดูนิสัยไม่เป็นผู้ชาย
とやかく言わないでおく。これも
<laughs> ไม่รู้สินิสัยแบบยังไงมันนิสัยไม่ดีอ่ะคุณ
私の心の表明よ。
ฉันจะไม่เอาเรื่องพวกนาย นี่น่าจะแสดงถึงท่าทีของฉันแล้วนะ
ああ、悪いな。
จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวกับว่าเป็นผู้ชายหรือไม่เป็นผู้ชายหรอกคุณ
今の言葉、ボスに伝えとく。
แต่การไปแบบเหมือนอยู่ดีๆไประบายความโกรธใส่คนอื่นอย่างเงี้ย อ่า มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรทำอยู่แล้วเนาะ อืม ขอบคุณ ฉันจะนำความคิดนี้ของเธอไปบอกให้หัวหน้าเอง
でも、今後も似たようなことをしようとしたら、
มันไม่ใช่อยู่ที่ว่าหัวหน้าพวกคุณแม้อยู่ที่ตัวคุณนั่นแหละ
ううん、
อยู่ดีๆจะมาแบบทำแบบนี้ทำไมเนี่ยฮะ
似たようなことを考えでもしたら、
แต่ถ้าพวกนายยังกล้าทำเรื่องแบบนี้อีกต่อให้เป็นแค่ความคิดก็เถอะนะฉันน่ะจะไม่มีวันปล่อยไปแน่เข้าใจไหมฮึ
今度こそ絶対に見逃したりしないから。わかった？
わかったわかった。
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเฮ้ย
おい、行くぞ。
พวกเรากลับ จะมาแบบเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอื้อหือืม
見逃して本いいのか、ナビア。
นิสัยไม่ดีเลย ปล่อยพวกเขาไปแบบนี้ไม่เป็นไรจริงๆหรอนาเวีย
パパが残した対立関係を
ฉันไม่อยากสืบทอดความขัดแย้งที่พ่อทิ้งไว้แล้วก็เรื่องเรือรางอะนะ
丸ごと受け継ぐつもりなんてないもん。それに、
ฉันว่าความคิดของพ่อก็ไม่ได้ถูกไปซะทีเดียวหรอก
純粋船のことについても、パパのやり方が完全に正しかったとは思ってない。
อืม แต่ตอนนั้นมันเหมือนกับว่ามันยังไม่มีความคิดที่แบบ
相手に座ってお話ししてくれる気があるなら、
ทุกคนที่โอเคกับความคิดนั้นอะไรประมาณนี้เนาะ
私も喜んでテーブルに着くよ。
ถ้าอีกฝ่ายยอมคุยด้วยนะฉันก็ยินดีจะเจรจาด้วยเหมือนกันเรื่องต่างๆควรจะเริ่มต้นใหม่ได้
いろんなことの新しいいちページを刻む時だと思うから。
俺もボスのやり方に賛成だ。
แล้ว เอ๊ะฉันก็สนับสนุนวิธีของประธานเหมือนกันนะ
暴力をもって暴力を制すなんてのは
การใช้ความรุนแรงนะเป็นวิธีที่ดั้งเดิมมากมันไม่สวยงามตามหลักตามหลักปรัชญาขององค์กรกุหลาบหนามเลย
かなり原始的なやり方だし、スピナディロースラの哲学って観点から見ても見て。
うん。
อืม
最近は向こうの状況も芳しくないから、
อืม อืมโคเทอร์เองก็เคยบอกเหมือนกัน
大した騒ぎは起こせないはずってコルタンも言ってたしね。
ว่าช่วงนี้สถานการณ์ภายในของพวกเราไม่ค่อยสู้ดีนัก พวกเราไม่ใช่พวกเราพวกเขา
今はまさに、面と向かって話し合ってみる絶好のチャンスなのかも。
คือพวกเขาไม่สามารถสร้างปัญหาอะไรได้บางทีนี่อาจจะเป็นโอกาสเหมาะที่พวกเขาจะยินดีเจรจาก็ได้นะ
でもやっぱり、ロムーフの動向には気をつけといた方が良さそうね。
แต่ ยังไงฉันก็คิดว่า เราต้องระวังการกระทำของโรเมฟไว้
もしこっちの警告を無視されちゃったら、
สักนิดนึงดีกว่า ถ้าเขาเพิกเฉยต่อคำเตือนจากเราแล้วก็กลัวว่าสุดท้ายต้องกลายเป็นการต่อสู้กันแน่เลยอะเนาะ
やっぱり最後には戦闘になっちゃうと思うから。そうだな。
เอ๊อย่างน้อยคนของเขาอะก็ดูจะเกลียดชังองค์กรกุหลาบหนามไม่น้อยเลยนะนะ
あいつら、だいぶスピナディロースラのことを嫌ってたみたいだもんな。
มันต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่เลย
そんなことにならなければいいんだがな。
ขออย่าให้กลายเป็นแบบนั้นเลยนะ เพราะ
縁が切れたと言っても
คิดต่อให้จะตัดขาดความสัมพันธ์กันแล้วอะแต่ยังไงทั้งสองฝ่ายก็เคยเป็นครอบครัวเดียวกันมา
昔は家族同然だったんだ。
そうね。
ก่อน
あんたの言う通り。
อืมที่จริงก็เป็นเหตุผลอันนี้นี่แหละนะแต่เอาเถอะ
とにかくひとまず解決ってことで、
ก็ถือว่าจัดการเรียบร้อยแล้วล่ะนะไม่ต้องสนใจเจ้าพวกบ้านั่นแล้วนะ
しばらく厄介なことは考えないでおきましょう。さて、
วันนี้ก็ดึกแล้ว
今日はもう遅いし、
งั้นเราไปพักที่ฟอร์เวเรนเซนเดรก่อนสักคืนก็แล้วกัน
サンドル川で一晩休んで明日戻ろっか。
ก็คือพื้นที่ที่อยู่ข้างล่างใต้ดินเนาะ ไว้พรุ่งนี้ค่อยกลับเมืองพอยซง
後でフローレントに手紙を届けるよう手配しとくよ。
แล้วก็เดี๋ยวฉันจะให้คนเขียนจดหมายหาฟอเรนว่าวันนี้น่ะพวกเราเจออะไรบ้าง
今日の出来事を伝えて、
จะได้ให้เขาระวังความปลอดภัยรอบๆเมืองพอยซงและคอยระวังบุคคลน่าสงสัยต่างๆด้วยนะนะ
ポアソン町周辺に危険や不審者が迫ってないか注意してもらわなくちゃ。また
เอ๋จะพักที่ฟอเรนเซนเดอีกแล้วเหรอ
サンドル川に泊まるのか？あそこって枕から
อืมแม้แต่หมอนที่อยู่ที่นั่นก็มีกลิ่นของพืชน้ำเต็มไปหมดเลยอะ
水草の匂いがするんだよな。仕方ないでしょ。
เอ๊ะก็ช่วยไม่ได้แหละนะมันอยู่ใกล้น้ำมากแถมไม่โดนแสงแดดอะไรเลยด้วยอะแต่เมืองพอยซงก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นี่ฉันชินแล้วอะนะ
日差しも入ってこない水辺なんだから。ま、ポアソン町も似たようなものだし、私はとっくに慣れてるけど。
อืม
夜になったら、
ตอนเย็น
店で焼き魚を食べながら飲み物を飲んで、
เราจะไปกินปลาย่างดื่มเครื่องดื่มที่ร้าน และพร้อมกับอ่าฟังคนร้องเพลงเรือ
船歌を聴けるっていうのも、それはそれでいいと思わない？
ออกจะดีไม่ใช่หรอ อืม
確かに。
มีเหตุผล
おいら、
มีเหตุผล
心を動かされちゃったぜ。
นาเวียกล่อมฉันได้แล้วล่ะงั้นเราไปกันเถอะไปม่อนก็จะร้องเพลงเหมือนกัน
早く行こう。おいらも一緒に歌いたいぞ。
<laughs> แล้วเราแบบเออไปม่อนเอ็นดูอ่ะ <laughs> อุ้ยมีของขวัญที่นาเวียเตรียมให้ให้อาเดเล่ เดี๋ยวเราไปยังฟาเวเซนเดต่อนะคะ ก็คือลงไปด้านล่างใช่ไหม จากตรงนี้ จริงๆจากตรงนี้เราลงไปกระโดดต่อมลงไปได้เลยนะคุณหันหลังมาตรงนี้เนาะ ผิดที่ เลี้ยว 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 โทษ โทษ เลี้ยวซ้ายคุณ <laughs> ทางขวานั้นไปร้านอาหาร ก็กระโดดต่อมลงไปได้เลยเนาะคุณ เดี๋ยวตรงนี้เราตัดไปนะคะ เราก็วาร์ปลงมา วาร์ปลงมา <laughs> วาร์ปลงมาที่ฟาเวเซนเดนะคะ เพื่อที่จะไปตามต่อเรื่องราวน้องแมวจะหนีไปไหน <laughs> ก็เอ๊ะถ้าจำไม่ผิดคลิปนี้น่าจะลงในวันไม่แน่ใจว่าวันสิ้นปีพอดีหรือว่าวันปีใหม่พอดี เพราะฉะนั้น Happy New Year ไปล่วงหน้าก่อนเลยแล้วกันนะคุณขออภัยนะคะ คือบางทีเราก็แบบเอ๊ะคลิปมันอาจจะไม่ ไม่เป็นไปตามตารางเวลาเราอะไรประมาณนี้เนาะ อุ๊ย เราชนอะไรอีกแล้วเนี่ย มากลับมาที่ฐานขององค์กรกุหลาบหนามเนาะ เฮ้ย พอกลับมาที่นี่อีกครั้งอ่ะก็รู้สึกคุ้นเคยยังไงก็ไม่รู้นะเนี่ย ก็ตอนนี้เรารับเสื้อมาเรียบร้อยแล้วเนาะ ถ้าฐานที่มั่นในนครว่าการฟองเตนขององค์กรกุหลาบหนาม เป็นสถานที่สวยงามโอ่อ่าเหมือนพระราชวังเมอร์โมเนียแล้วก็ไปม่อนว่าน่ะ ก็คงจะไม่เข้ากันสุดๆไปเลยแหละ
確かにそうだね。
อุ๊ยจริงด้วย ฉันก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน <laughs> แต่พ่อของฉันน่ะคิดว่า
私も同意見。でもパパはね、スピナディロースラが発展していった暁には、
เมื่อไหร่ที่องค์กรกุหลาบหนามดียิ่งขึ้นเรื่อยๆเมืองพอยซงก็จะกลายเป็นเมืองใหญ่ที่ไม่มีวันแพ้ให้กับนครว่าการฟองเตนเหมือนกัน
ポアソン町もフォンテーヌ邸に負けないくらいの大都市になれるって、そんなビジョンを描いてたんだよ。
อุ๊ย
大きな野望を持ってたから、
เขาน่ะเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานสูง
目先のことも過去のことも
และไม่ค่อยหันกลับมามองอะไรเพราะงี้เขาเลยแตกต่างจากคนอื่นมากยังไงล่ะ
あまり考えなかったの。だからこそ、一般人とは違う特別な資質もいろいろあったんでしょうね。
อืม แต่ก็แต่ละคนก็มีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ คุณไม่ใช่หมายความว่าคุณพ่อคุณคาระจะแตกต่างแบบโดดเด่นมากเปล่งประกายอะไรประมาณนี้เนาะ
それもまた、一部の奴らがカーレスさんを尊敬しつつ恨んだ理由でもあるけどな。
อืม และเพราะแบบนี้เองทำให้มีทั้งคนรักและคนเกลียดคุณคารัตด้วย
よし、あんたたちは先に店に行って待っててくれる？
ก็ใช่ละนะ อาจจะเพราะว่าแบบว่ามันดึงดูดสายตาคนอื่นมากเกินไปประมาณนี้เนาะ
私は中で少し準備をしてくるよ。
แล้วมันก็มีเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาแทรกด้วยนะคะ
ついでにあんたたちの部屋を整えてもらうよう手配するね。
เอาล่ะพวกเธอไปรอฉันที่ร้านก็แล้วกัน ฉันจะเข้าไปเตรียมของข้างในก่อนแล้วจะได้ขอให้คนจัดที่พักไว้ให้ด้วยนะนะ
部屋は前回と同じよ。
ห้องเดิมเหมือนคราวก่อนเลยนะ
覚えてる？
ไม่ได้ลืมใช่ไหมว่าห้องไหน ห้องเดิมก็คือหมายถึงห้องที่น่าจะพักในห้องอ่าเควสเทพเจ้านะคะ เควสนี้น่าจะรันหลังจากที่ผ่านเควสเทพเจ้าบทที่อ่าน่าจะบทที่สี่ฉากที่ ฉากที่ห้าน่าจะฉากที่ห้าจบแล้วเนาะอืมยังไงก็มีแค่ไม่กี่ห้องเองนี่นะไปม่อนเสียมารยาท
ああ、ここが貧乏くさいって言いたいのね。
หน่อยเธอจะบอกว่าที่นี่มันโทรมใช่ไหม
この、今すぐあんたの枕に水草をいっぱい仕込んできてやるから。
เดี๋ยวฉันจะไปยัดพืชน้ำให้เต็มหมอนเธอเลยคอยดู <laughs> เอ้ยโกเมนโกเมนเราขอโทษขอโทษขอโทษนะแบบนั้นไปม่อนนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะ
<laughs> 冗談冗談。
ฮิฮิล้อเล่นนะ
じゃ、
เอาละ
先に行ってて。
พวกเธอไปก่อนเถอะนะได้เลยครับ หาผิดปุ่มอีกแล้ว โอเคเรานั่งรอทานอาหารค่ำในร้านนะคะตรงนี้น่าจะไม่มีใครที่เหลือเชื่อขนาดนั้นเลยเหรอคือคุณเป็นใครเนี่ยฉันเองคนนี้ไงอ่ะขอโทษทีฉันจำคนผิดมีคนถามเรื่องนี้กับฉันเยอะเกินไปก็เลยคิดว่าเป็นคนรู้จักคนรู้จักจำคุณไม่ได้เหรออ๋อคืออย่างนี้น่ะฉันเคยอยู่ในป้อมปราการเมโรพีเดมาพักนึงเรื่องแบบว่าลักเล็กขโมยน้อยอะนะแต่พอกลับมาก็ไม่มีใครรู้จักฉันเลยเขาบอกว่าฉันน่ะเปลี่ยนไปมากฉันยอมรับว่าเมื่อก่อนนะฉันผอมผอมมากๆแค่ยกเก้าอี้ยังเหนื่อยเลยแต่ตอนเนี้ยถึงขนาดจำกันไม่ได้เลยเหรอฉันแค่อ้วนขึ้นมานิดหน่อยเองนะก็พอเข้าใจได้นะจริงเหรอฉันเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอ งั้นก็ต้องขอบคุณสังเวียนมวยนั่นแล้วล่ะ ครั้งแรกที่ดูการแข่งขันชกมวยฉันก็อดคิดไม่ได้เลยว่าถ้าตัวเองมีพละกำลังมากพอ แล้วจะขโมยของคนอื่นไปทำไม น้องวิ่ง <laughs> นี่ไง หลังจากรับโทษแล้วฉันก็เลยสมัครเข้าร่วมองค์กรกุหลาบหนามและทำงานที่ใช้แรงงานอย่างถูกกฎหมายก็ถือว่า อืม เดินบนเส้นทางที่ถูกต้องแล้วแหละเนาะ อันนี้น่าจะเป็นข้อมูลตั้งแต่มาตั้งแต่ สี่จุดศูนย์ แน่เลยคุณ <laughs> แต่เราแต่เราไม่ได้ลงมาไม่ได้ลงมาอ่านตรงนี้ถึงพื้นที่เควสแล้วเราเรานั่งตรงไหนอะว่าแต่คุณมีของที่ขายไหมคะ ไม่มีมั้งคุณ ร้านนี้น่าจะเดี๋ยวอาจจะมีให้ขายของนะ ไม่ใช่ ขอโทษขอโทษ เรากดผิดอะ <laughs> มานั่งรอตรงไหนเนี่ย ถ้าโต๊ะเดิมของเราคือตรงนี้นะ เรานั่ง อ๋อ นั่งตรงไหนก็ได้ใช่ไหม <laughs> เราก็เพลิดเพลินกับอาหารเย็นพร้อมกับรับชมการแสดงทุกอย่างกลับมาสงบแล้วเรากับไปมอนก็กลับมาถึงห้องแล้วก็ได้ยินเสียงประตูดังขึ้น
もう寝た？まだ起きてるよね。
นอนหรือยัง ยังหรอกมั้ง อ้าวนาเวียมีอะไรเหรอ
ううん。
ไม่มีอะไรฉันคิดว่าแค่นานๆทีอ่ะ
ただ、せっかく素敵な夜だから、
มีค่ำจะมีค่ำคืนแบบนี้
このまま終わるなんてもったいないなぁと思って。
เราก็ไม่ควรปล่อยให้มันจบลงง่ายๆว่าไหมล่ะ
そう思わない？
<laughs> นาเวียกระพริบเปิดปิดไฟใหญ่เลยคุณ
ってことで、
น่าจะเพราะว่าไฟ
釣りに行かない？
ข้างๆนี่มั้งคุณ
道具は揃えてあるからさ。
อยากไปตกปลากันไหมอ่ะ ฉันเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้ นี่สินะที่บอกว่าไปเตรียมของ ตอนก่อนจะกินข้าวเย็นนั่นน่ะ งั้นพวกเราไปเดี๋ยวนี้แหละจ้า ก็เลยเตรียมตัวแล้วก็ออกมากันใช่ไหม ฮิฮิ
邪魔しちゃった？
ไม่ได้รบกวนการพักผ่อนของพวกเธอใช่ไหมอ่ะ ก็ ก็โอเคอะในเมื่อเป็นคำเชิญของเธอนะ ฮิฮิสมกับเป็นคู่หูของฉันจริงๆเลย
それでこそ私の相棒だね。
ไป
早く釣りに行きましょう。
ไปตกปลากัน ไปตกที่ไหนนาเวีย แล้วมองหน้ากันแล้วก็แบบ <laughs> ไปมอนจะทำแบบนี้ทำไมตกปลากับนาเวีย ขอโทษค่ะกดผิด นาเวียมันไกลไหมอ่ะ สี่ร้อย น่าจะขึ้นไปตกด้านบนคุณ ไม่น่าตกปลาข้างใต้เมืองนี้หรอก เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา วาร์ปขึ้น นาเวียคะ <laughs> เออ เออ วาร์ปมา วาร์ปมานี้แล้วกันนะคุณ ว่าแต่นาเวียวาร์ปมาตกปลาไกลจังคุณ หรือ อันนี้มีกำแพง เดี๋ยวว่ายต่ำๆไปก่อน แล้วก็พุ่งขึ้น อ้าว อ๋อ ได้ได้ โอเค ตกปลา ปลา ปลาตรงนู้นนะคะ กล่องนี้มันทำลายไม่ได้ ตรงนั้นจะมีน้องนกอยู่ แล้วก็มีผีเสื้อคริสตัลไฟนะคะ ด้านขวานี่เนาะ ที่หัวเฟมิเนตชี้อยู่คุณ ก็ เอ๊ะ ทางด้านซ้ายนี่ โอ้ ทางซ้ายนี่เขาสนุกกันใหญ่เลยคุณ มามาเราเข้าเควสตกปลาตรงนี้ดีกว่าเนาะ ว้าวมี <laughs> เตรียมของให้อย่างดีเลยนาเวีย
自動釣り竿を使うのかよ。
เฮ้ยใช้เบ็ดตกปลาอัตโนมัติแล้วจะเรียกว่าตกปลาได้หรอนาเวียฮือ
こんなの釣りって言えるか。え、
เอ๋
ダメなの？
ทำไมหรอ
こういう釣り竿、
เบ็ดตกปลานี้น่ะเห็นได้ทั่วไปในเมืองพอยซงเลยนะ
ポアソン町じゃよくあるけど。釣りって、その、
การตกปลามันต้องแบบ
こう、
เออคือ
精神を集中させて浮きを見つめながら、
คือเฝ้าดูทุ่นอย่างจดจ่อแล้วก็รอให้ปลางับเหยื่อจากนั้นก็สัมผัสความตื่นเต้นในจังหวะที่ปลาขึ้นมาจากน้ำไม่ใช่หรอแบบตุ้มขึ้นมาอะไรประมาณนี้
針に食いつくタイミングを見計らって釣り上げる瞬間を楽しむものなんじゃないのか。それも確かに一つの楽しみ方だよね。
อ่าแบบนั้นก็เป็นวิธีหนึ่งนั่นแหละ แล้วนักเดินทางคิดว่ายังไงหรอ
相棒、あんたはどう思う？
เอ๊ตกปลาเองก็ดูน่าสนใจนะ แต่แบบอัตโนมัติมันสะดวกกว่า แสดงว่าอันเนี้ยตอบอันไหนก็เหมือนกัน แบบอัตโนมัติสะดวกกว่าละกัน
<laughs> でしょでしょ。
ฮ่าฮ่า เธอก็คิดเหมือนกันหรอ
とにかく魚を釣れたら楽しいんだからそれでいいの。
ยังไงก็เถอะแค่ตกปลาก็ได้มีความสุขแล้วล่ะนะ อ๋อแค่ตกได้ปลาก็มีความสุขแล้วประมาณนั้น
それよりナビア、なんでお前はこんなに元気いっぱいなんだよ。
คือที่จริงไปม่อนอยากถามว่าทำไมนาเวียถึงได้คึกขนาดนี้มากกว่า
こんな遅い時間、
เวลาแบบนี้ไปม่อนนะนะ
おいらでさえ、
คือไปม่อนอยากนอนแล้วเนี่ย
眠くな
อ้าว
ってきてるぞ。
<laughs> ไปม่อน ไปม่อนอิ่มแล้วก็นอน
生まれつきってところかな。
เป็นมาตั้งแต่เกิดแล้วละมั้งเรื่องตกปลา
それだけか？
เอ๊ะ แค่นี้เหรอ
詳しく説明し始めたら
ถ้าเล่าแบบละ
もっと眠くなるかもよ。
แบบ ถ้าเล่าแบบละเอียดเธอคงจะง่วงมากกว่าเดิมอีกนะ
<laughs> でもそうね。
ฉันว่าคงเป็นเพราะองค์กรกุหลาบหนามกับแม่ของฉันนั่นน่ะแหละ
多分だけど、スピナディロースラと
เอ๊ะคุณแม่ของเธอเหรอคุณคีเมนไทยนะ
ママのおかパパはちっちゃい頃からずっと
เออพ่อของฉันน่ะคาดหวังลมๆแล้งๆกับฉันมาตั้งแต่เด็กยิ่งเขาอยากให้ฉันเหมือนเขามากเท่าไหร่
私に現実離れした期待を寄せてた。パパと同じようになってほしいって。
ฉันก็ยิ่งไม่เชื่อฟังเขาอ่ะ
でも
โอ้
ママの方はそうじゃなかった。
แต่แม่น่ะต่างออกไป ฉันได้ยินมาว่า
私に対して
แม่น่ะมีความปรารถนาต่อฉันเพียงอย่างเดียวนั่นคือการเติบโตอย่างมีความสุข
ママが望んだことは一つだけだったんだって。それはね、
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
私がスピナディロースラのメンバーたちは
สมาชิกขององค์กรกุหลาบหนามต่างเคารพความคิดของแม่มาก
みんなママの考えを尊重してるから、
ไม่ว่าฉันจะไปก่อเรื่องที่ไหนพวกเขาก็ยินดีตามใจฉันทุกอย่างเอ๊ะ
私がどれだけはしゃいでも甘やかしてくれるの。
เอ๊ะ ยังไงนะ
想像できる？
<laughs> แบบนี้มันสปอยเกินไปหรือเปล่า พวกเธอลองจินตนาการดูสิ
私が何かやらかすとね、
ตอนที่ฉันโดนดุ
マルシラックとシルバも含めたみんなが
ที่ก่อเรื่อง ทุกคนต่างยืนเรียงเป็นสองแถว
に列にずらっと並んで、
เมลัสกับซิลเวอร์ก็อยู่ด้วยนะ
パパ一人だけが激怒するの。
มีแค่พ่อของฉันคนเดียวที่โมโหสุดขีดไง
でも、
<laughs> อันนี้
みんな黙りこくって何にも言わないでしょ？
น่าจะคุณคุณภรรยาของคารัสน่าจะแบบแกล้งๆ
そしたらだんだん、
คุณเขาเหมือนกันเนาะ
大した問題でもないことにずっと怒ってるパパの度量が小さく見えてくるの。
ทุกคนนิ่งเงียบไป หลังจากนั้นก็เห็นได้ชัดว่า การที่พ่อโกรธฉันน่ะเพราะเรื่องเล็กน้อยทำให้เขาดูเป็นคนใจแคบ
それで最後には、パパも黙るしかなくなるってわけ。
และทำได้แค่เงียบไปเองอ่ะ อืม
そんなこともあったのかよ。
เอ๋มีเรื่องแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย
うん。
ใช่
思い返すと、
พอมาคิดดูแล้วอ่ะ
みんな本当に優しい人たちだったんだなって思うよ。
พวกเขาก็เป็นคนที่อ่อนโยนกันมากจริงๆแล้วนะ หมายถึงเมลัสกับซิลเวอร์เหรอ
小さい頃の私は、
หรือว่าคุณพ่อคุณด้วยอ่ะ
やりたいことなら何でもやれるって思ってた。
ตอนเด็กๆฉันคิดตลอดเลยว่า ฉันจะทำอะไรก็ได้
だって、
เพราะยังไงซะก็มีคนคอยเก็บกวาดเรื่องต่างๆให้ฉันเสมอ
後始末をしてくれる人がいつもついててくれたんだからね。
นั่นสินะ ถ้าเลี้ยงแบบนั้นก็จะมีเด็กจะมีชุดความคิดประมาณนี้แหละ
でも、ある時マルシラックが怪我をして、
แต่มีครั้งหนึ่งที่เมลัสได้รับบาดเจ็บ
ついに原因を教えてくれなかった。
เขาไม่ยอมบอกสาเหตุกับฉัน แต่ฉันรู้สึกได้ว่า
でも私にはわかる。
ต้องเป็นเพราะฉันแน่นอนเลย
あれは、私私のせいだったんだってね。
อืมมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนบ้างแหละเนาะ
過ちの責任を負う人は
มีคนคอยรับผิดชอบในความผิดพลาดของตัวเองเสมอ
必ず存在する。
ยิ่งให้ความสัมพันธ์สำคัญกับคนรอบข้างมากเท่าไหร่
だから、周りを大切にすればするほど、
ก็ยิ่งไม่ควรทำเรื่องไม่ดีมากเท่านั้น
過ちは犯せなくなるの。だって、
เพราะเมื่อมีการลงโทษที่ทำความผิด
罰が下された時、みんなは身を挺して
คนพวกนั้นจะคอยยืนหยัดอยู่ข้างๆ
代償を支払おうとしてくれるんだもん。
และพร้อมที่จะชดใช้ทุกสิ่งแทนตัวเธอเอง โดยที่ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น แล้วนาเวียเสียใจมากใช่ไหมอ่ะ
ごめん。ごめんね。
อ่า ขอโทษทีขอโทษ
こんな話持ち出すべきじゃなかったよね。
ฉันไม่ควรพูดเรื่องนี้เลย คืนนี้น่ะ
今夜は悲しい話をしに来たわけじゃないんだし。
อย่าพูดเรื่องเศร้าๆกันดีกว่าเนาะ อ่า
とにかく、
สรุปก็คือ
スピナディロースラが今みたいな雰囲気になったのは、
ที่องค์กรกุหลาบหนามมีบรรยากาศอย่างทุกวันนี้ได้อะไม่ใช่เพราะพ่อฉันหรอก
絶対にパパじゃなくて、ママのおかげだと思う。
แต่เป็นเพราะแม่ฉันต่างหาก
これって、
บางทีนี่อาจจะเป็นวิธีเดียวที่ฉันรู้สึกถึงความรักของแม่
もしかすると、ママからの愛を感じるための唯一の方法かもね。
และฉันก็อยากจะส่งต่อความอ่อนโยนนี้
私ね、
ของแม่ต่อไป
ママの優しさを受け継いでいきたい。
อืม อย่างนี้นี่เองเนาะ
だから、
กดไม่โดนปุ่ม
昼に会った奴らを見逃してやったのか？
เพราะอย่างนี้วันนี้คุณก็เลยปล่อยคนพวกนั้นไปใช่ไหม
そうね。
ใช่
過去の出来事から学んだ教訓ってやつかな。
บางทีนี่อาจจะเป็นบทเรียนจากอดีตนั่นแหละมั้ง อย่างน้อยฉันก็ไม่อยากเป็นคนไร้เหตุผลเกินไป
少なくとも、独りよがりにはなりたくないの。
อืม แบบนี้นี่เอง
あれ？
เอ๊ะ
見て、浮きが動いてる。
เดี๋ยวสิ นักเดินทางดูตรงนั้นดิมีน้ำกระเพื่อมอยู่ฝั่งเธอด้วยอ่ะ
でも、なんで釣り竿が糸を引いてくれないんだ？
เอ๊ะ แต่ทำไมเบ็ดตกปลาถึงไม่ดึงสายขึ้นมาเลยอ่ะ
多分、パーツの不具合じゃないかな。
เอ๊ะอาจจะเป็นเพราะติดตั้งอุปกรณ์เครื่องรางไม่ถูกมั้งอ่ะฉันก็เพิ่งเคยใช้เบ็ดตกปลาแบบนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันนี่นา
こんな釣り竿組み立てるのは初めてだったから。逃がさないで。
อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้นะ
捕まえるのよ、早く。
เราต้องจับมันให้ได้เร็วเข้า
お、おい
ได้เลย
らもやるのか？
อุ๊ย อะ ไปมอนก็ต้องช่วยด้วยเหรอ ใช่สิ ไปมอนเธอจะยืนเฉยๆทำไมอ่ะ ก็เลยร่วมแรงร่วมใจกันและในที่สุดก็ดึงปลาตัวใหญ่ขึ้นมาได้นะคะ หลังจากนั้นก็มีปลาทยอยกินเบ็ดของเรามาเรื่อยๆในขณะที่เบ็ดตกปลาของนาเวียน่ะ จับปลาไม่ได้เลยเพราะเหตุผลอะไรบางอย่าง นาเวียก็ยังติดใจกับโชคของตัวเองและในระหว่างเดินทางกลับนั้นไปมอนก็พบความลับในที่สุด
おい、針をつけてなかったのかよ。
คุณไม่ได้ติดตะขอไว้นี่ <laughs> นาเวียแล้วมันจะได้ปลาที่ไหนเล่า
これ以上時間を無駄にできないぞ。
อย่างนี้นี่เอง คนนี้คือมาติเนตนะ
ボスの忍耐にも限界がある。
อย่ามัวเสียเวลาเลย ความอดทนของหัวหน้ามีจำกัดนะ
明日になったら即行動だ。
เราจะเดินทางกันพรุ่งนี้
あんたは勝手にすりゃいい。
ช่วยเหลือตัวเองก็แล้วกัน แบบดูแลตัวเองแบบเดินเดินไปเองอะไรประมาณนี้เนาะ เอาวนมาที่
自動釣り竿が動かなかったのも、
ที่อุปกรณ์เครื่องรางไม่ขยับก็เพราะว่าขาดชิ้นส่วนไปหนึ่งชิ้นน่ะ
パーツが一つ足りなかったせいだったから。
ถ้าคิดแบบนี้
そう考えてみると、
งั้นพวกเราก็ถือว่าเสมอกันนะดี
お互いフェアだったってことになるかも。
ยังไงนะนาเวีย
欠けてたものの数ってことで言えば、
<laughs> ถ้าหมายถึงแค่จำนวนก็ใช่แหละแต่ว่า
確かにそうかもしれないけど。
เอ ไม่ไหวแล้วอ่ะ
うわ
ไปมอนทนต่อไปไม่ไหวแล้วไปมอนง่วง
もうダメだ。
<laughs> ไปมอน
もうええ。
ฮ่าฮ่ารีบไปพักผ่อนเถอะ
じゃあさっさと休も今日は楽しかったよ。
วันนี้น่ะฉันสนุกมากเลยล่ะ งั้นพรุ่งนี้เจอกันนะนาเวีย
また明日。
อืม เจอกันพรุ่งนี้นะมาตาชิต้า เวลาก็ล่วงเลยผ่านไปนะคะ เออเราก็พักผ่อนอยู่ใช่ไหมเป็นไงบ้างเมื่อวานหลับสบายดีมา
どうだった？昨日はよく眠れた？人手と一緒にダンスパーティーで踊る夢
เฮ้ยไปมอนฝันว่าได้เต้นรำกับดาวทะเลแล้วก็
を見たぜ。人手が多くてなかな
ก็ถือว่าฝันเดย์แหละ
か楽しかったぞ。
ยังไงนะไปมอน เฮ้อ <laughs> นี่เธอไปหัดมาจากไหนเนี่ย
お前、なかなかユーモアセンスがあるんだな。
ไม่คิดเลยนะว่าคุณจะมีอารมณ์ขันแบบนี้อะนะ
面白いって思ってくれる人だっているぞ。
อุ๊ยดูสิมีคนชมไปม่อนด้วยนะ แล้วดูหน้าเราดีไปม่อน
さて行こっか。
อ่า งั้นเราไปกันเถอะนั่งเรือกลับเมืองพอยซงก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจัดการเอง
帰りは私が手配するから、船でポワソン町まで帰りましょう。
เรื่องอ่าอเดเล่น่ะก็คงอยากจะเจอพวกเธอเหมือนกันแล้วนะ
アデルもきっとあんたたちに会いたがってるはずよ。お前が用意したプレゼント
อุ๊ย หวังว่าเธอจะชอบของขวัญที่คุณเตรียมไว้ให้นะ
気に入ってくれるといいな。うん、喜んでくれたら何よりなんだけどね。
อืม ฉันก็หวังว่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันแหละ ฮิฮิ อุ๊ย เควสสำเร็จแล้วอะเราได้เป็ดตกปลา เฮ้อ <laughs> เป็ดตกปลาแบบหมุนส่งกำลังของเมืองพลอยซง อันนี้คือเป็นแบบแปลนเหรอ ไม่น่าใช่แบบแปลนมั้งคุณ น่าไม่ใช่แบบแปลนคุณ เป็น เป็น เออเป็นของ ของชิ้นๆมาเลยอะ น่าจะเป็นเฉพาะสำหรับรับได้จากเควสนาเวียเท่านั้นอะไรประมาณนี้เนาะ ก็สำหรับ part นี้ก็จบลงตรงนี้นะคะ ก็ชื่นชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์หรือคอมเมนต์เพื่อพูดคุยกับเราได้นะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้า ระหว่างนี้ก็ ก็มีความสุขกับช่วงเทศกาลปีใหม่กันนะคุณ สวัสดีค่ะ